สวัสดีค่ะ พี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่เมย์จะสาธิตวิธีการถักเสื้อนิตติ้ง เสื้อนิตติ้งตัวนี้จะเป็นเสื้อนิตติ้งที่ถักจากข้างบนลงข้างล่าง เป็นลายพื้นฐาน แล้วก็เป็นวิธีการถักแบบง่ายๆ เป็นลายเริ่มต้นของการถักเสื้อนิตติ้งนะคะ ไม่ต้องไปกังวลเรื่องการคำนวณเสื้อตัวนี้ลองถักตามพี่เมย์ดู พี่ทำออกมาทั้งหมด หก อี พี นะคะ อี พี หนึ่ง ซึ่งเป็น อี พี นี้จะเป็นการแนะนำข้อมูล แล้วก็จะเริ่มป้อนห่วงเข้ากับไม้นิด งานจะเริ่มถักจากคอลงมา อี พี สอง เราจะถักจากคอตรงนี้ค่ะ แล้วก็ถักแยกสี่มุม พลิกกลับไปมา จนเราได้ขนาดของตัวคอ ตัวคอคือตรงด้านบนนี้นะ พอเราได้ตัวคอเสร็จเราเชื่อมคอ อี พี สาม จะถักแยกลงมา จนได้หน้าอกค่ะ ตอนที่เราถักแยกลงมาตรงนี้จนได้หน้าอกเราจะเปลี่ยนการถักจากถักพลิกกลับไปมาเป็นการถักวนวงกลม อี พี สี่ จะแยกแขน แยกแขนสองข้าง ต่อเชื่อมรักแร้ รักแร้ตรงนี้แล้วถักตรงลงมาเป็นตัวเสื้อ อี พี ห้า จะเป็นแขนเสื้อ อี พี หก จะเก็บคอเสื้อตรงนี้ค่ะ แล้วก็เป็นภาพรวมของเสื้อ MF029 เสื้อตัวนี้ จะเล่นสีหรือไม่เล่นสีก็ได้ จะถักสีเดียวทั้งตัวก็ได้นะคะ หรือจะเล่นสีตามพี่เมย์ก็ได้ ค่อยๆถักตาม ไม่ต้องกังวลเรื่องขนาดของตัวเสื้อ ลองถักตามพี่ก่อน อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไปปรับเป็นขนาดของเด็กของผู้ใหญ่ ถักให้ได้ตามที่ต้นแบบที่พี่สาธิต แล้วตัวต่อไปคุณค่อยเอาไปปรับ ให้รู้เทคนิคก่อน เรามาดูอุปกรณ์ อุปกรณ์พวกนี้เดี๋ยวจะให้ดูรูปนะคะ ภาพนิ่งตรงนี้พี่เมย์จะเอาเก็บไว้ที่แฟนเพจกับ ยูทูป นะคะ แฟนเพจของพี่เมย์กับ ยูทูป ชื่อเดียวกันค่ะ ชื่อ Mathineehandmade อัลบั้มที่เก็บข้อมูลภาพนิ่งของเสื้อตัวนี้ชื่อ MF029 Mathineehandmade พิมพ์ติดกัน คุณพิมพ์ค้นหาที่ Facebook คุณก็จะพบข้อมูลนี้ค่ะ สิ่งที่คุณจะต้องเตรียม อันที่หนึ่งไม้นิด เดี๋ยวจะให้ดูรูปนะคะ อันที่สอง marker อันที่สามเข็มโครเชต์ อันที่สี่กรรไกร อันที่ห้าเข็มเย็บ เข็มสอดหรือเข็มปัก cross stitch ค่ะ อันที่หกเป็นไหมสี่พาย พี่ใช้ไหมสี่พาย เป็นไหม cotton soft คุณจะใช้ไหมอย่างอื่นก็ได้ แต่ขอให้เป็นขนาดเดียวกันคือสี่พาย ไหมพรมใช้ได้ไหม ไหมพรมใช้ได้ แต่ต้องเลือกยี่ห้อนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าถ้าเป็นไหมพรมที่ไม่ค่อยเนื้อไม่ค่อยจะดีเวลาใส่มันจะคันนะ ให้เลือกยี่ห้อนิดนึงตรงนี้ ของพี่เลือกใช้ cotton soft ค่ะ เส้นขนาดสี่พาย เวลาถักจะถักเส้นเดียว ปกติถ้ารอบอกหนึ่งร้อยเซนนะคะ เสื้อหนึ่งตัวจะใช้หกร้อยกรัมค่ะ เตรียมข้อมูลต้นแบบ ที่จะใส่ข้อมูลต้นแบบของพี่หนึ่งร้อยเซน วัดจากส่วนที่กว้างที่สุดของร่างกายค่ะ อกพุงสะโพกนะคะ ส่วนไหนกว้างที่สุดพี่ใช้ส่วนนั้นของพี่หนึ่งร้อยเซน เสื้อจะยาวหกสิบ วัดจากหัวไหล่ลงไป เสื้อตัวนี้จะคุมสะโพกบนยาวลงไปถึงสะโพกล่าง แขนยาว หกสิบค่ะ ลายที่เราจะใช้ถักเป็นลาย yarn over เดี๋ยวถักให้ดูนะคะ ไม่ต้องเป็นงงกับมันชื่อ ให้คุ้นๆไว้ก่อน ลายถักลาย yarn over ลาย knit แล้วก็ลาย purl knit คือแทงลง purl คือแทงขึ้น yarn over ก็คือการพาดไหมขึ้นไปข้างบนไม้ ลำดับการถักเสื้อตัวนี้เราจะเริ่มถักจากคอนะคะ เริ่มขึ้นห่วงก่อน แล้วถักพลิกกลับไปมาจนคอมันเชื่อมได้ แล้วเราถึงจะถัก แยกสี่มุมจน ได้ตัวหน้าอก เชื่อมรักแร้ถักตัวเสื้อแขนแล้วก็คอมีห้าลำดับค่ะ ห้าลำดับมีหก อี พี เริ่มต้น ไม่ว่ารอบอกจะเป็นเท่าไหร่ อันนี้พี่เน้นของผู้ใหญ่นะคะ ไม่ว่ารอบอกคุณจะเป็นหนึ่งร้อยเซน ร้อยห้า ร้อยสิบห้า นะคะ ให้เริ่มต้นเท่าพี่ก่อน เริ่มต้นเท่าพี่ คอมันจะไม่แตกต่างกัน มันจะไปแตกต่างกันตรงรอบอก วิธีเริ่มป้อนห่วง ห่วงเราจะเริ่มแบบนี้นะคะ เราจะป้อนเข้าไปหนึ่งห่วงแล้วใส่ marker พอใส่ marker ถ้าดูรูปตรงนี้งง ด้านขวามีเขียนไว้นะ เราจะเริ่มหนึ่งห่วงใส่ marker ตรงสัญลักษณ์ตรงขีดตรงนี้คือ marker ตรง marker เราจะเพิ่มหนึ่งห่วง แล้วใส่ marker ปิด แล้วเพิ่มหกห่วง marker หนึ่งห่วง marker แล้วก็ยี่สิบหกห่วง ตรงนี้ marker หนึ่งห่วง marker หกห่วง marker หนึ่ง marker แล้วก็อีกหนึ่งห่วง สัญลักษณ์จะเป็นแบบนี้ค่ะ ให้ป้อนเข้าไปตามพี่เมย์นี้เลย แล้วเราก็จะถักพลิกกลับไปมาจนได้หน้าตารูปที่พี่เขียนให้ตรงนี้ ถึงจะเชื่อมตรงคอค่ะ คอเป็นคอกลมนะคะ ไม่ใช่คอแหลม ไม่ใช่คอวี แต่เสื้อตัวนี้เวลาใส่เราต้องการให้ตรงเนี้ยมันโค้งรับกับตรง ตรงไหปลาร้าด้านหน้าเราค่ะ เรามาเริ่มต้นป้อนห่วงจำนวนเนี้ยเข้าไป พี่จะให้ดูรูปอุปกรณ์ก่อนที่จะป้อนนะ พี่แนะนำอุปกรณ์ที่พี่ใช้ในการถักเสื้อ MF ศูนย์ สอง เก้า ค่ะ พี่ใช้ไหม cotton soft นะคะ cotton soft เส้นขนาดสี่พาย เส้นมันจะเท่ากับไหมพรม สีพี่จะเล่นห้าสีนี้ คุณจะเล่นสีหรือไม่เล่นสีก็ได้นะคะ ถักสีเดียวทั้งตัวก็ได้ค่ะ เวลาถักจะถักเส้นเดียว เดี๋ยวค่อยดูว่าพี่เริ่มจากสีไหน ไม้นิดจะไว้ทีหลังนะคะ อันต่อไปเป็นเข็มเย็บค่ะ เข็มเย็บไหมพรมนะคะ จะเป็นเบอร์เล็กหรือเบอร์ใหญ่ก็ได้ หรือจะเป็นเข็มปัก cross stitch ก็ได้ค่ะ เราจะใช้เก็บเศษ ต่อไปค่ะ กรรไกรนะคะ เราจะเอาไว้ตัดเข็มโครเชต์เป็นเข็มโครเชต์หัวขนาดสี่มิลนะคะ หรือจะใช้เข็มทองสองหัวเบอร์ห้าทับศูนย์เราจะใช้ในการป้อนห่วงนะคะ ป้อนห่วงเอาไหมเนี่ยค่ะ เข้าไปในไม้นิดโดยการใช้เข็มโครเชต์ตัว marker marker ใช้แปดตัวค่ะ สีไม่ต้องไปกังวลนะคะ เป็นหน้าตาแบบนี้ก็ได้ หรือจะเป็นหน้าตาเหมือนเหมือนเข็มกลัดก็ได้ หรือถ้าคุณไม่มีคุณจะใช้ไหมต่างสีคล้องเป็นวงกลมทั้งหมดแปดอันก็ใช้ได้ค่ะ สุดท้ายที่จะอธิบายจะเป็นไม้นิด ไม้นิดพี่ใช้สองเบอร์ สองขนาดนะคะ ขนาดนี้คือ สามจุดห้า มิล สามจุดห้า มิล ถ้าเป็นไม้นิดที่เป็นไม้นิดเปลี่ยนหัวค่ะ เวลาเราซื้อเขาจะมีตัวนี้ให้ มันจะเป็นตัวที่วัดขนาดของไม้นิดนะคะ ถ้ามันแทงลงไปตรงรูตรงไหนที่มันใส่แล้วพอดีได้ไม่หลวมไม่ครับ มันคือเบอร์มันเนี่ยค่ะ ตรงนี้คือ สามจุดห้า ถ้าเป็นของ ยู เอส มันคือเบอร์สี่ อีกเบอร์หนึ่งที่พี่ใช้ สี่จุดห้า มิล เราแทงเข้าไปที่ สี่จุดห้า มิล ถ้าเป็นของ ยู เอส นะคะ มันจะเป็นเบอร์เจ็ด ไม้นิดใช้ได้ทั้งที่เปลี่ยนหัวได้และก็เปลี่ยนหัวไม่ได้ พี่เมย์จะใช้ตัวที่เปลี่ยนหัวได้ เราจะใช้สายเคเบิลแค่เส้นเดียว สายเคเบิลใช้ได้ตั้งแต่ความยาว แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ คุณมีแบบไหนคุณใช้ได้หมดนะคะ แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ อย่าต่ำกว่านี้นะคะ ถ้าต่ำกว่านี้จะถักเสื้อลำบาก เพราะว่าจำนวนห่วงของเสื้อมันจะเยอะ ถ้าของเราเป็นไม้นิดที่เปลี่ยนหัวได้ เขาจะมีตัวนี้มาให้ เป็นตัวงอ ตัวไม้นิดที่เราใช้อันแรกเลยจะเป็นไม้นิด สี่จุดห้า ค่ะ สามจุดห้า เราจะใช้เก็บขอบอย่างเดียว เวลาเราเอาไม้นิดใส่เข้าไป นี่นะคะ ถ้ากรณีที่เป็นเปลี่ยนหัวได้ เราเอาไม้นิดใส่เข้าไป ตรงนี้มันจะมี มีรูให้ตรงนี้ หมุนค่ะ หมุนตรงนี้ให้มันอยู่ตัว เวลาเราจะปลดออกเราก็ทวนเข็ม อันนี้ตามเข็ม บิดให้อยู่นะคะ เวลาใส่อีกอันนึง มันสามารถเปลี่ยนหัวได้ ถ้าถึงตอนที่เราถักขอบเราก็เปลี่ยนเป็นอันเล็ก ทีนี้มีคำถามว่าถ้าคุณไม่มีไม้นิดแบบเปลี่ยนหัวได้ ถักได้ไหม ถักได้ค่ะ ถ้าหาซื้อที่เปลี่ยนหัวได้ มันไม่มีนะคะ จะซื้อที่มันมีทั้งหัวทั้งสายยาวลงมาเลยก็ได้ค่ะ ไม้นิดใช้ได้ทั้งหัวสั้นหัวยาว เวลาคุณซื้อกรณีที่เปลี่ยนหัวไม่ได้คุณต้องซื้อสองเบอร์นะคะ บอกบอกคนขายว่าซื้อตรงเนี้ย หัวตรงเนี้ย สามจุดห้า มิลหนึ่งเส้น แล้วอีกเส้นหนึ่งคือ สี่จุดห้า มิล แต่ถ้าเกิดคุณซื้อแบบเปลี่ยนหัวได้ สายเคเบิลคุณใช้เส้นเดียว แต่คุณเปลี่ยนหัว ถ้าสนใจซื้อตัวนี้คุยกับพี่เมย์ได้นะคะ หลังไมค์พี่เมย์มีแนะนำ อุปกรณ์เราพร้อม เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือถักกันค่ะ เวลาเราใช้ไหมที่เป็นไหมก้อนกลมแบบนี้นะคะ ให้ดึงไหมออกจากตรงตรงใจกลาง ไหมจะได้ไม่วิ่ง ไม่แนะนำให้ออกจากด้านข้างนะคะ เวลาเราใช้มันจะลำบาก มันจะกิ้งหนีเรา พี่จะเริ่มจากสีเหลือง เราจะป้อนห่วงเข้าไปที่ไม้นิด เหมือนกับเราถักโครเชต์ค่ะ ทำห่วงขึ้นมาก่อนหนึ่งห่วง เอาห่วงเนี่ยใส่เข้าไปในไม้นิด ใส่ไปในเข็มโครเชต์เบอร์ห้าทับศูนย์ค่ะ นี่นะ เอาไม้นิด ไม้นิดที่ใส่หัวเรียบร้อยแล้ว เริ่มจากเบอร์สี่ เริ่มจาก สี่จุดห้า มิลค่ะ วางไม้นิดแบบนี้ วางไม้นิดเข้าไปตรงช่องนี้นะ แล้วดึงห่วงที่หนึ่ง พอดึงห่วงที่หนึ่งเข้าไปในไม้ ใส่ marker ค่ะ marker ตัวที่หนึ่ง ใส่ตามที่พี่เขียนไว้ค่ะ หนึ่ง M หนึ่ง อันนี้ marker นะคะ marker คือ M ต่อไปอีกหนึ่งห่วง อันนี้คือหนึ่ง พอหนึ่งเสร็จแล้วนะ ใส่ marker ตัวที่สอง เวลาอ่านอ่านห่วง หนึ่ง M หนึ่ง M M คือ marker ต่อไปตรงนี้หกห่วงค่ะ หนึ่ง ปัดไป สอง สาม ห่วงที่สี่ ห่วงที่ห้า ห่วงที่หก พอได้ห่วงที่หกเสร็จแล้วใส่ marker M ปัดห่วงไป หนึ่ง ใส่ marker M อ่านว่า M หนึ่ง M นะคะ พอบิดมา ตรงนี้จะเป็นยี่สิบหกห่วง ขึ้นเท่าพี่เลยนะ ไม่ต้องสนใจว่ารอบอกเท่าไหร่ค่ะ แต่ถ้าเป็นของเด็กค่อยว่ากันอีกทีนะคะ อันนี้ของผู้ใหญ่นะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด บิดแบบนี้ค่ะ เก้า ดูที่มือพี่แล้วก็ดูที่ไหมนะ นับให้ได้ยี่สิบหกค่ะ นับจาก marker มา สอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ห่วงที่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อีกหกห่วงค่ะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก พอห่วงที่ยี่สิบหกเสร็จแล้วใส่ marker M ปัดไป เอาห่วงขึ้นมาหนึ่ง หนึ่งแล้วนะคะ M ปัดห่วงไป M หนึ่ง M แล้วตรงนี้หก หกห่วงค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พอครบหกเสร็จแล้วใส่ M ค่ะ หนึ่ง พอหนึ่งแล้วใส่ M ปิดห่วงสุดท้ายหนึ่งห่วงค่ะ ทีนี้ดูปิดห่วงสุดท้ายนะ ถ้าเราถ้าเราดึงขึ้นมาเนี่ยห่วงมันจะเกิน ห่วงสุดท้ายปิดแบบนี้ เลื่อนขึ้นไปบนสุดเลย เอาตรงนี้ค่ะ เอาตรงที่เข็มโครเชต์เนี่ยใส่เข้าไปในไม้นิด เราก็จะได้จำนวนห่วงที่ป้อน ทีนี้ที่พี่บอกว่าถ้าเป็นของเด็กเอาไว้ก่อน หมายความว่าอะไร ถ้าคุณถักของผู้ใหญ่ไม่ได้ คุณอย่าเพิ่งไปถักเสื้อเด็กนะคะ เพราะว่าเสื้อเด็กตัวรายละเอียดมันจะเยอะกว่า ให้คุณลองถักเสื้อของผู้ใหญ่ก่อน ให้ถักให้ตัวคุณเองอะค่ะ ใส่ได้ก่อน แล้วค่อยเอาไปดัดแปลง ปกติแล้วอะคอด้านบนจะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ มันจะแตกต่างตรงหน้าอก ทีนี้ถ้าใครหน้าอกใหญ่ มันจะต้องถักเพิ่มขึ้นเยอะ ถ้าคนหน้าอกเล็กก็อาจจะปิดงานได้เร็ว เดี๋ยวค่อยๆตามพี่เมย์ทีละขั้นตอน เสื้อตัวนี้เป็นเสื้ออย่างง่ายนะคะ ยังไม่ต้องได้คำนวณห่วง ไม่ต้องคำนวณขนาดของตัวห่วง ไม่ต้องคำนวณแรงมือ ลองถักตามพี่ดูก่อนนะคะ แล้วตัวต่อไปเดี๋ยวเราค่อยไปคำนวณลายกัน ทีนี้วิธีตรวจงาน มันนับแบบไหน อ่ะ ให้ดูแบบนี้นะ เวลาอ่านนะคะ ตรงนี้คือหนึ่งห่วงเห็นไหมคะ หนึ่งห่วง marker เรียก M ค่ะ M หนึ่ง M ตรงนี้หกนะ สอง สี่ หก เช็คงานด้วยนะคะ แล้วตรงนี้เป็น M หนึ่ง M ตรงนี้ยี่สิบหกค่ะ เนี่ยยาวๆในยี่สิบหก พอยี่สิบหกเสร็จปุ๊บ มันจะมาอยู่ตรง marker ตรงนี้อ่านว่า M หนึ่ง M แล้วตรงนี้หกค่ะ สุดท้ายตรงนี้เป็น M หนึ่ง M จบด้วยหนึ่ง ขึ้นแบบนี้ก่อน ขึ้นงานออกมาอย่างนี้นะ แล้ว อี พี สอง เราจะมาเริ่มถักงานกัน รายละเอียดของเสื้อตัวนี้ที่เกี่ยวข้องนะคะ พี่จะลงไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ช่องทางติดต่อติดตามพี่เมย์ก็ดูได้ที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอเช่นกัน พบกันคลิปต่อไปนะคะ อี พี สอง เราจะเริ่มถักคอเสื้อแยกสี่มุมพลิกกลับไปมาจนได้ จนได้คอเสื้อด้านหน้าที่มันเชื่อมกันค่ะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ถูกใจกดติดตาม ยูทูป ช่องพี่เมย์นะคะ Mathineehandmade ค่ะ ขอบคุณค่ะ